จริงแล้วในท่านนาทีนี้คงเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากสำหรับไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำในวงการบันเทิงทุกรูปแบบมานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะผลิต documentary สาระดีๆ ไปจนถึงละครเนี่ยก็คงอยากจะทราบ ก็เลยอยากจะเปิดประเด็น เรื่องต่อไป
ครับ
เรื่องผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่เหมือนผมนะครับ แล้วก็ อยู่ในวงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตละครก็ดี เป็นตัวนักแสดงเองก็ดี ผลิตรายการโทรทัศน์ผลิตเกมโชว์นะครับ ผลิตสารคดี ได้รับค่าจ้างมีsponsorship ต้องหาลูกค้ามาลงมีการ tie-in มีการเอาถ้วยกาแฟหรือถ้วยอะไรมาวางบนโต๊ะ มีการแจกเสื้อส่ง SMS คือทุกรูปแบบที่ทำมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันเรียกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มันเป็นอยู่
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาแล้วเป็น
ใช่ครับ
เขาเรียก ecosystem
ครับ
ในภาษาไทยน่าจะใช้คำว่าอะไรดีนะครับท่านนาทีปรึกษาในขอ
คงเป็นสภาพแวดล้อม
ง
ที่ดำเนินอยู่มั้งครับใช่ครับ
ดำเนินอยู่ในปัจจุบันซึ่งผมถามผมนะโอ้โหมันมาถึงจุด peak แล้วล่ะฮะ
ครับ
peak จริง ๆ เลยถึงขั้นแบบการส่ง SMS ขึ้นมาหน้าจอ แล้วก็นั่นนี่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องไม่ดี
ครับ
แต่ว่ามันมาถึงจุดอิ่มตัวจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาในหัวข้อที่เรากำลังจะคุยกันในวิดีโอคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ประกอบการในอดีต และผู้ประกอบการคือเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะมีโอกาสเข้ามาอยู่ในวงการโทรทัศน์ในบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
การเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่จะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการที่เขาเรียกว่าเป็นผลกระทบเชิงบวก
ครับ
ท่านนาทีมองว่าเป็นอะไรครับ
คือพูดง่ายๆการเปลี่ยนจากระบบอนาล็อก Digital เนี่ยเราเปลี่ยน วิธีการ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
กันเลยนะครับอย่างเช่นเดิมเนี่ยเราอาจจะเป็นถนนลูกรังอยู่
ครับ ครับ
วันนี้เรากำลังบอกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นระบบราง หรือว่าเป็น
อืม
ถนนมอเตอร์เวย์
ใช้ไฟฟ้าด้วย
ใช้ไฟฟ้าด้วยครับเป็น
ลอยอยู่อาจจะ
ครับเป็นมอเตอร์เวย์เพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยมันจะค่อยๆที่จะต้องเปลี่ยนเข้าสู่ระบบ
smooth
ถามว่าเดิมเนี่ยปัญหาเราคืออะไรปัญหาคือเราคือทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด ถ้าเกิดว่า ถนนลูกรังขับยังไงก็ไม่สามารถจะไปเร็วได้ เพราะว่า ถนนมันไม่รองรับอันนั้น
ผมขอแทรกนิดนึงเลยครับขออนุญาตเสียมารยาทเลยนะฮะ
ครับ ครับ
พอพูดว่าทรัพยากรที่มีจำกัด
ครับ
อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายคนที่กำลังฟังอยู่ เพราะว่าตัวกับผมเองนะครับอาจจะต้องผ่านทางสมาพันธ์ผู้ประกอบสมาพันธ์เนี่ยที่มีอยู่ของผู้ประกอบอาชีพทางด้านนี้นะครับ resource หรือว่า เขาเรียกบุคลากรในวงการนี้เรามีน้อยไปกว่าความต้องการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าวันนี้เรามีทรัพยากรมากกว่าบุคลากรมากกว่าทรัพยากรที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นทำให้โอกาสของคน ที่ต้องการที่จะเข้าสู่วงการนี้ หรือต้องการที่จะประกอบอาชีพในวิชาชีพนี้เนี่ยเขามีโอกาสน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือด้วยระบบเดิมเนี่ย ที่มีผู้ประกอบการจำนวนน้อยรายมี 5-6 รายนะครับเป็นฟรีทีวีเนี่ย
ครับ
5-6 รายเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีผู้ประกอบกิจการผู้ผลิตจำนวนมากที่ต้องมาต่อคิวเพื่อที่จะขอหาเวลาในการที่จะ
ใช่
ออกทีวีเหล่านั้นนะครับ
คือเป็นอย่างนั้นมาแล้วก็ต้องบอกว่า ขออนุญาตใช้คำว่าตัน
ครับ
มันตันไปหมดเลยเวลาจะขยายตัว
ครับ
เพราะว่าฟรีทีวีก็มี จำนวนช่องที่จำกัด
ครับ
นะครับแต่ว่าผู้ประกอบการหลายๆเจ้านะครับทั้งใหญ่และเล็กนะฮะตั้งแต่ใหญ่มากจนเล็กมากก็ ดีดตัวเองออกมาทำ satellite กัน
ครับ
มี set top box กันออกมาหลายๆรุ่นหลายๆแบบ
ครับ
นะครับในมุมผมก็มองว่า ขยายแล้วนี่
ครับ
คือขยายดีดตัวเองออกมาจากตันเนี่ยมาขยายตัวตรงนี้เพราะฉะนั้น บุคลากรที่กำลังเรียนอยู่ขณะนี้ออกมาก็น่าจะมีอุตสาหกรรมที่แบบเข้าไปร่วมด้วย ในส่วนที่มันขยายออกไป
ครับ
แต่ว่าไอ้ช่วงที่ขยายออกไปกลับกลายมาเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านอีกทีหนึ่ง
ครับ
ส่งผลดีหรือไม่ดียังไงขอความชัดเจนตรงนี้หน่อยครับ
จริงๆไอ้ส่วนที่ไปเป็น satellite อะไรก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนที่ไปเป็นเคเบิลก็เป็นส่วนที่ดีเวลาที่เราวางแนวนโยบายเราต้องมองถึงผู้ประกอบกิจการรายเล็กรายกลางรายใหญ่นะครับ
อ๋อเล็กกลางใหญ่ฮะ
แล้วก็ประชาชนด้วยนะครับสิ่งที่ดีก็คือรายเล็กทั้งหลายเนี่ยถ้าอยากจะทำ
ครับ
satellite ทีวีก็ทำได้มีเวลาเหลือเฟือไม่จำกัด หรือแม้กระทั่งปัจจุบันคนส่งเป็นคลิปวิดีโอไปบนอินเทอร์เน็ตก็ยังสามารถทำได้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยเรากำลังพูดถึงระบบทีวีที่เป็นระบบหลักของประเทศ
ครับ ครับ
เป็นฟรีทีวี
อือฮึ
ซึ่งเดิมเนี่ยเรามี 6 ช่องนะครับตอนนี้เรากำลังจะขยายเป็น
หกช่อง
48 ช่องนะครับแล้วก็มี
อืม
12 ช่องเป็นทีวีชุมชน 12 ช่องสาธารณะแล้วก็
ครับ
24 ช่องที่เป็นภาคธุรกิจ
ครับ
นะครับทีวีเหล่านี้มัน จำนวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว พอจำนวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวถามว่า รายเล็กรายกลาง จะมีช่องทางตรงไหนบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่กสทช.ทำก็คือบอกว่าทุกรายที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ย จำเป็นที่จะต้องแบ่งเวลาให้รายเล็ก รายกลางหรือว่าผู้ประกอบกิจการอื่นๆเนี่ยมาเช่าเวลาได้อย่างน้อย 10% นะอันนี้เป็นข้อบังคับเลยคุณจะ มีใบอนุญาตและทำคนเดียวไม่ได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็มีการกันอีกส่วนหนึ่งก็คือบอกว่า
อืม
อย่างน้อย 10% จริงแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ต้องไม่เกิน 40% นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้เกิน 40% ปั๊บก็หมายความว่าก็จะมีผู้ประกอบกิจการรายใหญ่ เข้ามาเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตแล้วก็ทำตัวเป็นโบรกเกอร์ถูกไหมครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ให้ ผู้ประกอบกิจการอื่นๆมาร่วม เช่าเวลาในลักษณะเช่าเวลาเฉยๆนะครับแล้วก็ ประกอบกิจการได้อันนั้นรายเล็กสามารถทำได้รายกลาง บางรายก็สามารถทำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของใบอนุญาตหรือเจ้าของช่องรายการเพราะว่า ถามว่าถ้ามีขีดความสามารถในการทำรายการทีวีสัก1หรือ2ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือว่าต่อวันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของช่องนะครับเพราะการเป็นเจ้าของช่องเนี่ยต้องบริหาร24ชั่วโมงต่อวัน
สัปดาห์
ซึ่งอันนั้นก็เป็นภาระที่
รายใหญ่จะเป็นคน take care ไป
รายใหญ่ครับ รายใหญ่ก็อาจที่จะ มีขีดความสามารถตรงนั้นนะครับรายเล็กรายกลางถ้าเกิดว่าเข้ามาทำแค่1หรือ2ชั่วโมงก็สามารถจะเป็นผู้ประกอบกิจการที่รายกลางรายใหญ่ได้ถ้าเกิดว่าประชาชนชอบในเนื้อหาอันนั้นนะครับเขาก็สามารถพัฒนาต่อไปได้แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ระบบใบอนุญาตเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือระยะเวลามันจำกัด
ครับ
สมมุติว่า15ปี
ครับ
15ปีก็พอหลังจาก15ปีมันก็ต้องเปลี่ยน หรือว่ามันมีกระบวนการที่ทำให้รายอื่นๆสามารถเข้าสู่ตลาดได้ด้วย
ครับ
รายเล็กรายกลางที่ในเบื้องต้นทำ2ชั่วโมงต่อวัน3ชั่วโมงต่อวันเป็น6ชั่วโมงต่อวันหลังจากนั้นเมื่อมีขีดความสามารถก็อาจจะกลายมาเป็นเจ้าของช่องได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคนเป็นรายเล็กรายกลางต้องเข้ามาเป็นเจ้าของช่องตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสให้กับทุกๆคนผู้ประกอบกิจการที่เดิมเนี่ยเคยต้องต่อคิวกัน
ครับ
ถ้าเป็นรายเล็ก ถ้าอยากเป็นเจ้าของช่องเลยก็ไปทำ Satellite TV ก็
ครับ
เราก็เพิ่งออกใบอนุญาตไป600ใบอนุญาตเมื่อวานนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าอยากที่จะอยู่ในระบบทีวีหลักซึ่งประชาชนดูได้ทุกบ้านเนี่ย
ครับ
ก็ใช้ช่องทางของการเช่าเวลา หรือว่าการที่อาจจะประกอบกิจการเฉพาะช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งตามที่กสท.ได้มีกฎกติกานี้ออกมารองรับแล้วครับ
ครับฟังดูแล้วเหมือนระบบนิเวศของแบบคำนี้แหละครับที่หาอยู่ระบบนิเวศของอุตสาหกรรม
ครับ
โทรทัศน์ทีวีดิจิทัลและเคเบิล satellite รวมไปถึง IPTV นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ศักราชใหม่อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านนาทีพูดอยู่ 2 จุดที่ผมอยากจะแตะในคลิปตัวต่อไปก็คือเรื่องของเมื่อระบบนิเวศเปลี่ยนไปถ้าประชาชนเป็นผู้กำหนดความนิยมของรายการโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์นั้นนั่นแหละคือโอกาสที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนี้อย่างแน่นอนแล้วจะทำอย่างไรล่ะครับติดตามได้ในคลิปตัวต่อไปครับ